สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีลาบปลาโจกนะครับ เพิ่งทำ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ปลาน้ำโขงนะครับสดใหม่มาก อืม เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับจะได้ สับสับสับ ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเนื้อปลาโจกนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะทำลาบปลาโจก ต้นหอมผักชีมะนาวพริกป่น ข้าวคั่วน้ำปลาเตรียมไว้เลยนะครับเครื่องปรุงต่างๆแล้วเราก็จะเริ่มทำลาบกันเลยนะครับ รวนปลาให้สุก ด้วยไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมครับ ปลานี่สุกง่ายนะครับ ไม่นานก็สุก นี่นะครับเริ่มจะได้เริ่มจะได้ เริ่มจะสุกแล้วปิดไฟเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องนานนะครับ ปิดไฟเลย สุกแล้วมาปรุงรสกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่เครื่องลาบทั่วๆไปนะครับพริกป่น พริกป่นพริกป่นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว มะนาว นี่ลงไปเลยครับท่านผู้ชมนี่เลยสักครึ่งลูกโอ้โหน้ำเยอะมาก ผงนัวสักหน่อยนะครับ เติมเข้าไป แล้วก็น้ำปลาสักช้อน อีกนิดหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับส่วนผสม เหมือนกับลาบๆทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชมต้นหอมผักชีใส่เข้าไป อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม คนๆสักหน่อย ต้นหอมผักชีน้อยไปหน่อยใส่เข้าไปอีกหน่อย ได้แล้วนะครับโอ้โหสีสันน่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลย ลาบ ปลาโจก โอ้จานเบ้อเร่อเลยนะครับ น่าทานไหมล่ะครับท่านผู้ชม ลาบปลาโจกอืมอร่อยเต็มปากเต็มคำที่ลองชิมดูหน่อยนะครับรสชาติจะเป็นอย่างไร อืมอืม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อร่อยมาก